แล้วเขาก็จะเริ่มเดินทางกันเริ่มต้นตั้งแต่ท่าแขกไปเลยว่า เป้าหมายพวกเขาก็คือ Sekong เนาะเพราะ
เอ้ยสบายดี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 คนลาวสบายดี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 ยังเมาเมาอีหลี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 
Hey yo, what's up? สบายดีข้อย Alex Smoke เนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอเล็กพาเที่ยวนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใส่กับทริปนี้ คำใส่นอนหั่น และตอนนี้เขาอยู่ที่ท่าแขกเนาะตอนนี้ตอนเช้า เอ่อสิบโมงยัง ตอนเช้าของวันอังคาร ตอนนี้เขาเขาเดินทางมาจากเวียงจันทน์เขาฮอดท่าแขกเมื่อคืนนี้ตอนสิบสองโมงเนาะแล้วเขาก็พักผ่อนกินข้าวเช้าหากันแล้ว แล้วก็หากันได้ถ่ายเปิดคลิป โอเค แล้วเขาก็จะเริ่มเดินทางกันเริ่มต้นตั้งแต่ท่าแขกไปเลย ว่าเขาจะไปแข่งกันแน่ทุกคนฝากทุกคนติดตามกันเนาะกับทริปนี้คำใส่นอนหันเนาะจัดไปยาวๆเจอกันทุกคน Let's go มื้อนี้เขาจะไปตะลุยใส่ไปเบิ่งนำกันยาวๆเด้อทุกคน Let's go ตอนนี้เขาอยู่ที่ท่าแขกเนาะ อยู่แถวเมือง อ่า น้ำสร้าง เป็นจุดใจกลางเมืองของท่าแขกประมาณนี้ ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งนำกันยาวๆเนาะสำหรับ วิดีโอนี้ฝากทุกคนติดตามกันไว้เนาะ Let's go
ย่างไปไหม
พระธาตุศรีโคตบองงามสง่า ลำพญามหาไซ กำแพงใหญ่คูหันนาผาหินนามนอ บ่อไฟฟ้าน้ำเทินสอง กองลอนาตาลน้ำลอดถ้ำ เอออยากไปบ่นี่แหละ บ่อน้ำลอดถ้ำนี่แหละบ่อน่ะมันอยู่
หรือทำกล่องรอ
เออถ้ำกองลอ ต้องได้ไปเนาะ แต่ละบอน คำขวัญของแขวง Khammouane เนาะพระธาตุศรีโคตบองงามสง่าลำพญามหาไซกำแพงใหญ่ภูคันนา ผาหินน้ำนอบ่อไฟฟ้าน้ำเทินสองกองลอ นาตาดน้ำลอดถ้ำ ที่มีโอกาสต้องได้ไปทุกบ่อนเนาะ ດຽວຈະພາມາເບິ່ງຕົ້ນໄມ້ທີ່ມີອາຍຸຫຼາຍໃນທ່າແຂກ ໄປຊົມວິວດີກວ່າ ໄປເບິ່ງວິວນ້ຳຂອງດີກວ່າ ດຽວພາທຸກຄົນໄປເบิ่ງວິວນ້ຳຂອງນຳກັນເນາະ อยู่ที่ตัวเมืองท่าแขกเนาะตอนนี้
ต้นไม้ใหญ่แฮง โอ้ห้าสีนกด้วยนี่
ตอนยังน้อย ตอนแต่ตอนยังน้อยพวกเขาก็ปีนต้นแบบนี้แหละลิน
โอเค
เออ
บ่ย้านเหรอ
อันนี้เป็นอย่างก็
ปีนได้ด้วยนี่เพิ่นว่า
แม่มันปีนง่าย
ปีนง่าย
แล้วพวกเขาเขา
อู้เบิ่งฮ้านนี่
พวกเขาปีนแล้วพวกเขาก็โหนโหนสลิงโหนเชือกนี่นะลงมาฟีลคือทาซาน
<laughs> เออเหรอ โอ้ วิว มาถ่าย โอ้ มีเรือด้วย
นครพนมชื่ออะไร
ก็นครพนม
เหรอ
เด้นครเด้พนมนะพระธาตุพนมนะ
พระธาตุพระธาตุเหรอ
เด้
อยู่ฝั่งนั้นเนาะทุกคน
เออชื่อเห็นบ่
พระธาตุนครพนม
พระธาตุนครพระธาตุพนม พระธาตุพนม ได้แล้วนี่
เย้แล้วตอนนี้ พวกเขาก็ล้มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป้าหมายพวกเขาก็คือ Sekong เนาะพวกเขากำลังจะมุ่งหน้าไป Sekong
อ่ะบ่มีใครสนใจ นะรอท่องเที่ยวมาแล้วนี่นะ นะเหี่ยวเลย
เอ้ยโยสบายดีทุกคนและตอนนี้เราก็ฮอดเซโนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่เซโนสะหวันนะเขตใกล้ฮอดสะหวันนะเขตแล้วเนี่ย อยู่ปั๊มน้ำมันปตทเซโนอยู่บ่อนจุดที่เขาเจ้าขายปิ้งไก่แม่นบ่วันนี้
เออฟังนะ
โอเค ດຽວຈະພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍມີມີເຊເວັ່ນນຳ ດຽວຈະພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ເຊເວັ່ນໃໝ່ຢູ່ສະຫວັນຢູ່ເຊໂນເນາະ ເປັນແນວໃດ ດຽວຈະພາທຸກຄົນເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳກັນ ທາງນຳໜ້າ แม่ของเขาบอกห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
ຫຶ
ก็จับท่ายเขา แต่แต่กี้เขามาบ่ได้มีเนาะ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ມານຳກັນ
มาตอนสุดก่อนยังบ่เห็นเนาะ กลับมาสุดนี้มีเซเว่นแล้วมีเซโนเดี๋ยวคนกัน ค่อยว่าเครื่องมันหลาย อืม เดี๋ยวเรา
ມັກກິນອີ່ຫຍັງ ເຮັດໂຊດູ ມັກກິນຫຍັງ
รสชาติต่างๆมัน
ນີ້ຂອງໂປດ <laughs> ຊອກເບິ່ງຫຍັງເນາະ ຊອກເບິ່ງ
ของโปรด เบียร์ คือน้ำ
ອີ່ຫຍັງ <laughs> ເຕີມພະລັງວ່າ ເອີ ຊື້ໄໝ
อืม เอาอะไรอยู่บ่ เอาอะไรอยู่บ่ พอละ
ຫ້ອງ
เซเว่นสาขานี้คืออ่าใหญ่กว่าแถวบ้านข้อยหน่อยหนึ่งเนาะ เซเว่นแถวบ้านข้อยมันน้อยกว่านี้ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราซื้อเครื่องกันแล้วแล้วก็เดินทางกันต่อเนาะทุกคน Let's go.
นั่นแหละคือ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อปิ้งไก่เซโนนำกันเนาะ
มันขึ้นรถอยู่นี้
อันนี้คือคิวรถแม่นบ่คิวรถ
จอดนี่แหละจอดนี่แหละ
คิวรถเซโน
มองนอกมองนี่ก็ได้
ตอนไหน เออแถวนี้บ้านขายปิ้งไก่ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาซื้อปิ้งไก่เซโนนำกันเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันเนาะ
เอออันนี้สามสามขนาดเรื่องจะขนาดมีนะ
ปิ้งไก่เซโน
บางอย่างบางอย่างอันนี้แน่มันนี้
งงหยังอะเล็ก งงหยัง
สามสาม
กินโลดกัดกินโลด
ว่าน้ำตาล
<laughs> ย่างมาไหมย่างยับมาใกล้ๆพี่นะ
มาสิบอกกับลูกก่อนเดี๋ยวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะแวะซื้อปิ้งไก่เซโนแล้วเราก็จะเดินทางต่อเนาะจุดหมายปลายทางเรามื้อนี้คือเราจะเดินมุ่งตรงไป Sekong กันก่อนเนาะแล้วเราจะไปไสต่อฝากทุกคนเบิ่งนำกันยาวๆเนาะมีหลาย อี พี เนาะสำหรับวิดีโอนี้จะเฮ็ดเป็นหลายๆแบบเนาะต่างกัน
ข้าวเม่า
หกสิบพันเหรอ
ไปพาซื้อทั้งหมดเลยจะไปจอดรถที่นั่น
อ่านี่คือข้าวเม่านะทุกคนใครเคยกินแน่คอมเมนต์บอกกัน
ใช้หน้าหาดจอด
เราข้าวเม่าอันนี้บ่ได้กินตัวได้แล้วเดี๋ยวลองชิมเบิ่งแล้วก็อันนี้อันนี้เอ่อน้ำตาลสดเนาะจากต้นตาลแท้ๆคือน้ำตาลแท้ๆเนาะคือหัวเชื้อตาลแท้ๆเนาะอันนี้คือน้ำตาลแท้ๆเดี๋ยวซื้อไปก่อน
แต่ว่าตอนนี้รถเขาเป็นหยัง
แต่ว่ารถเขาตอนนี้
กงแป
เลยนะ
กงแปกงแปเรียบร้อยกำลังไปซอกฮ้านนะฮอซอกฮ้านสูบเบิ่งก่อน ปิ้งไก่ปิ้งไก่อู้เป็นตาแซ่บสิแล้วแล้วอ่ะ
อย่าลืมเจลเพิ่นเด้อ
นี่เด้อเนาะมาอุดหนุนเพิ่นได้ซื้อฮ้านเพิ่นซื้อนางนาง
เออเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งฮ้านเนาะปิ้งไก่เซโนอยู่สะหวันนะเขตเนาะว่ามีนำกันจักฮ้านเนาะฮ้านที่หนึ่งเนาะฮ้านที่สองฮ้านที่สามเนาะฮ้านที่สี่ฮ้านที่ห้าฮ้านที่หกฮ้านที่เจ็ดฮ้านที่แปดฮ้านที่เก้าแล้วก็ฟากนี้อีกเนาะฮ้านที่สิบฮ้านสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสิบสี่เออคือหลายแห่งเนาะฮ้านปิ้งไก่มาซื้อมาซอยเนาะไผมากายมาทางเซโนสะหวันนะเขตมาซื้อปิ้งไก่เซโนเนาะแซ่บเบิดทุกฮ้านเนาะมาอุดหนุนฮ้านใดก็ได้เนาะสำหรับตอนนี้เราก็เตรียมซื้อเอ่อปิ้งไก่กำลังท่าปิ้งไก่อยู่เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางต่อกันเนาะทุกคนเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันไปเนาะขอบใจทุกคนที่เบิ่งนำกันมายาวๆเนาะเบิ่งนำกันไปจนจบเด้อทุกคนสำหรับ อี พี ที่ตะลุยลาวใต้นำกันเนาะเนี่ยตอนนี้เรามาเช็คเบิ่งของรถมันจะเงินตรงนี้พอนั้น
สบายเนาะเฮ้ยเนาะ
ของรถเบิ่งนำกันแล้วก็เดินเดินทางต่อเนาะ
ข้ามยากเนาะ
แต่ว่าก็อยู่ปั๊มนี่แหละ <laughs> สบาย
ยังอยู่ปั๊มคือเก่าแล้วตอนนี้
ครบวงจร